เดี๋ยวเอาไปมาทะเลาะกันซื่อๆสินะ
อืมบ่มักเลยอายุน้อย
โดย
มีแต่มักรุ่นแบบว่ารุ่นใหญ่ๆรุ่นเฒ่าๆเนาะ <laughs> สาวาสนาก็ตรงๆได้แถมน้องละ
เพิ่นเคยผ่านมาแล้วเพิ่นดูแลได้สินะ
เจ็ดสิบเฒ่าก็พอได้แถมน้องละ เฒ่าก็พอก็ไม่ชน
เพิ่นชวนขอแต่เพิ่นว่าเพิ่นดูแลเราได้สินะ
เออ
น้องก็ไม่ได้ชนอายุเนาะ
อืมอืม
เพราะว่าเพิ่นดูแลเราได้ก็พอ
อืมหายากได้คนแบบว่า โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบอร์สุขุสุขคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางภายในหรือว่าต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel ตอนเวลา เที่ยงเที่ยงมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็ได้มาหาทางน้องแอนนาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาถามไทยอัปเดตความเป็นอยู่เป็นมาทางน้องแอนนาเนาะเป็นจังไรเด้ชีวิตจิตใจก็ดีขึ้นหรือยังหรือว่าทางน้องแอนนาคืนนี้ได้ไปหาเห็ดปวกบ่เห็ดปวกออกมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นจังใดก็เข้าไปทักทายกับทางน้องแอนนาได้เพราะว่าขึ้นอยู่บ้านอยู่เฮือนทางเอื้อยขึ้นมื้อนี้เนาะได้มาหาทางเฮือนเอื้อยขึ้น ก่อนสิไปติดตามรับชมกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวาสนาให้กำลังใจสาวาสนาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยป้าเข้าไปทักทายกับบ่เว้าอย่างไรเนาะก็เข้าไปหาทางน้องแอนนาเนาะกันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเนาะ สีมือน้องแอนนาเองแซ่บบ่น้องแอนนา
จักแล้วจักแซ่บบ่แซ่บบ่ได้มือสิ
ยังบ่ทันชิมเจ้าเพิ่นตำกะ
อืมตำเองบ่นี่นะ
ยังตำเองเลย
อ่าลงสีมือจับหงเอง
ตอนมังหุง
ตอนเมื่อไงเมื่อไงเนาะ น้องแอนนาเห็นแล้วบัดนี้
เป็นอะไร
รสชาติเป็นไง
มันไม่สมอ่ะ
รสชาติเป็นไงรู้สึก
บ่สมบ่
ขาดสมบ่
มาหาส่งไหม
มีบ่มะนาวนะน้องแอนนา
มันขาด มะนาวบ่มี
เออใส่ยังซะ
เออจังพอ
ใส่มะขาม
ใส่มะขาม
อ๋อจะพ่อจังบ่เปรี้ยวบ่หอมบ่จิตเนาะ
อืม
<laughs> ต้องเฮ็ดจิตจิต <laughs> มันจังแซ่บ
สูตรเนาะ
เฮ้ยโอ้ยสบายดีเด้
สบายดีเด้
อน้องแอนนาเนาะ
โดยสบายดีเนาะทางน้องไออ่าทางน้องแอนนา
บ่ได้ไปทางไหนบ่น้องมื้อนี้
แต่ที่ว่าน้องอัน
บ่ได้ไป
อืมเอ้ยว่าเจ้าสิไปหาเห็ดปวกบ่ได้ไป
บ่ได้ไปซ้ำวันนี้ตื่นนอนมาก็บ่เห็นแม่แล้ว
อืม
<laughs> ตื่นมานอนนอนตื่นนอนแม่ไปก่อน
เด้อ
ป้าแม่แห้งปวดกลัวเนาะ
แม่ไปได้อยู่บ่เฮ็ดปัวนะ
เพิ่นก็ได้อยู่
อื
อืม
ม
นี่ปวกออกข้างหน้าคือ
ขายบ่เด้อว่ากินเอง
ก็ขายแหน่กินก็กินแหน่นำ
อื
ได้หลายก็ขายเนาะ
ม
เด้อ
พอสามเมยจนช่ำ น้องแอนนาว่า
<laughs>
เออ
เป็นยังไงน้องไอ้นา ชีวิตจิตใจตอนนี้ ดีขึ้นแล้วบ่
ก็ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วเนาะ
เด้อ
อืมเต็มร้อยแล้วบ่
เต็มคือเก่าแล้ว
โอ้เต็มคือเก่าแล้วมีคนมาเติมเต็มมาจากอันนี้
เต็มคือเก่า แต่ง
ก็บ่พี่ก็ ก็ลืมไปแต่โดนแล้วสินะลืมบ่อยากให้
อืม
บ่อยากว่าแต่ว่าลืมบ่ลืมก็มันสิพูดจาตัวเองคือเก่าซี้นะ
โดย
แต่กินกับสภาพเหมือนเดิมเนาะ
โดย
สดเหมือนเดิม
โดย
<laughs> โสดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์คือเก่าน้องแอนนาวะ
โดย
เนาะแต่ว่าอันหนุ่มๆ มารมมาจีบต่อไปอีกเนาะ
โดย
น้องแอนนานี่พร้อมข้างแน่เราบ่มีครอบครัวตอนนี้นะ
มีผู้มาจีบบ่
ตอนนี้ก็ขอคุยไปก่อนจักเดือนหนึ่งมื้อนี้เพิ่งบ่พร้อมจั่งซี้นะ
อืม ยังบ่พร้อมเนาะ
คิดว่าถ้ามีคนมาจีบมาร่มเลยสิพร้อมเลยอะนะ
ตอนนี้ก็บ่พาพร้อมต้องเปิดใจก็ต้องคุยกันไปก่อนจั่งซี้นะ
งานมันเป็นบทเรียนเก่าอีก
โดย
เพราะว่ามันก็เคยถือแล้วมันใช้นะเนาะ
<laughs>
โดย
เลยเลย
โดย
มันเป็นจังได
มีคนมาจีบแล้วบ่ตอนนี้นะ
ก็ยังบ่มีไผมาจีบ
อืมยังบ่มีไผ
ยังโสดคือเก่ายังบ่มี
โดย
โอ้เนาะยันหรือว่าหนุ่มๆยันค่าสินสอดบ่
แค่ค่าสินสอดเจ้าบ่ล่ะ
นับ สำหรับป้าแวงคนเดียวที่สินสอดขึ้นให้คนอื่นก็ส่ำเก่า
เออ
โอ
อืมขนาดปลาแวงคนเดียวสินสอดจองแสนบาทกับคำทรง
้
โดย
บาท
โดย
แต่ว่าคนอื่นนี่โอ้ยเท่าไรน้องเอ็นนะ
ส่ำส่ำเก่าหั้นแหละ
สามเก้าก็คือเท่าใดก็น้องละ
เก่า
คือบ้านเมืองเพิ่นนี่แหละ
สำบ้านสำเมือง
อืม
สามหมื่น
คำพ่อใจสองหมื่นเก่าน้องเอ็นนาวะคนอื่นนะว่ะ
สองหมื่นสามหมื่นแล้วเนาะ เนาะ เนาะเอื้อเพิ่นเว้าเนาะในเอื้อเว้ากินนี่ว่าคันว่าคน
เออ
เอื้อยขึ้น
อื่นอ่ะสองหมื่นก็เอาแต่สำหรับปลาแหวงนี่สองแสนบาทคำสองบาท
กับคำสองบาทสำหรับคนอื่น
โดย
แม่น
นะสองสองสองหมื่นก็เอาขนาดเนาะสำหรับคนที่มาจีบใหม่อย่างสั้นซะ
คือห่างกันแท้เนาะ
สองหมื่นกับสองแสนมาที่ห่างกันบักกันหลายเนาะ
แม่น
โยกไปบอกให้ตัวใจนานเนาะ
โดยตะกี้ก็รุดให้แล้ว
ตอนที่ให้ถึกแล้วเพิ่นว่าบ่อันนั้น บ่เอาเนาะ
โดย
โอ้ย
อืม มักไว้นั่นสิแล้ววะเราก็เลยจัดให้ซะแพงซะ
อืม
จันให้เพลงซะเนาะ
โดย
ก็เจเย็น จะได้บ่ได้กันสมใจซะเนาะ
โดย
โดยโดย
กระทั่งอันเพิ่นก็บ่ได้โทรมาโทรหยังอยู่บ่น้องละยาเลย
บ่ได้โทรมาเลย
อืม
อืม คือเห็นว่าเจ้าอยากไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ก็อยากไปอยู่ไปเพราะไปเปิดหูเปิดตาให้มันดีขึ้นกว่านี้ซั้นนะ
อื
อืม
ม
แม่นบ่กระแสที่ว่าน้องแอนนาอยากไปไทยอยากไปหาปลาสะแบงแม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
โอ้บ่
โดย
อยากไปไทยไปทำงานซื่อๆบ่
แม่น
โดย
อืมอืม
อืมคิดว่าสิแล่นหนีไปนำนะหอบผ้าไปนำนะ <laughs> บ่รอกบ่ไปทำงานบ่
โดยไปทำงาน
อืมถ้าเพิ่นไปทำงานคือไปทำงานได้ห้ามติดต่อกันได้เนาะ ติดต่อกันต้องบอกแม่เด้อ
<laughs> มีแต่บ่บัตรนะ
ก็ยังบ่มีก็ต้องหาเงินเฮ็ดบัตรก่อนซี้นะ
อืม หาเงินเฮ็ดบัตรก่อนอีก
โดย
เพิ่นสิหาเงินได้ขายให้ปวกได้มื้อละจักโลมื้อนี้ ของแม่ซ้ำได้
ก็บ่ได้
ยัง
ขายกับของเพิ่นบ่มีเนาะ
บ่หลายปานใด
ยังหล่นเติบอยู่ดอกเนาะ
เพื่อจะเฮ็ดปวกเพื่อมันสิออกอีก <laughs> ก็หาหน่อไม้บ่น้องแอนนาขายแต่ละมื้อละเว้นได้มื้อเท่าไหร่อะ
ดอกไม้กองหนึ่งพูดทอดรวมแล้วก็พูดหนึ่งสิบพัน
พูดละสิบพัน
โดย
พูดละสิบพันมื้อหนึ่งขายได้จักพูด
มื้อนี้ยังบ่ได้ขายเลยจักพูดเลย
อ
ยังบ่ได้จักพูดมื้อืนี้
ม
โดยได้ขายแต่เห็ดปวก
อืมเฮ็ด
ขายแต่เฮ็ดปวกเนาะ
บัดทีนี้อันเพื่อจะได้เงินสิบพันชาวพันเพื่อจะได้จุบบัตรแล้วก็เพื่อจะได้เงินเดินทางอีกเพื่อจะได้เงินเดินเรื่องอีกป้าน้องแอนนายังบ่ได้ไปจักปีนี้นะ
ได้โดนเติบพู้นแหล้ว
<laughs> ปีหน้าเพิ่นจะเรียกเกี่ยวข้าวเพิ่นจักเนาะ
โดย
อืมเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำให้แล้วก่อนเนาะ
เพื่อดีนะเกี่ยวเกี่ยวข้าวครับเกี่ยวข้าวรับจ้างเลยเนาะจะได้เงินหลายกว่าขายหน่อไม้นี่ค่ะ
โดย
อาชีพหลักๆก็คือว่าสิแหละถ้าได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็หาเครื่องขายหน่อยนะ
โดย
ขายแบบพวกคุดจิโร่บ่ไปทางถ้ามีหยังก็ขายทุกอย่างบ่
โดย
ที่ว่า
อื
ขายได้อยู่ในหน้าลงคุดมา
ม
โดย
อืม
แปลว่าขายก็เป็นของไผของมันบ่คือจากไหนคือว่าเป็นร่วมทำกันเลย
รวมใส่กันเลยก็มีเทื่อก็
รวมใส่กัน
เนี่ยว่าเป็นของเอื้อยเป็นของเจ้าเป็นของแม่เป็นของน้องแบบนี้นะ
รวมเพื่อกันเทื่อก็เอาแต่ว่าขายแล้วก็เอาเพิ่นแค่สิบพันเติมบัตรเติมหยังซี้นะ
อื
อ๋อบัตรขายได้น้องไอ้หน้าก็ขอเพิ่นสิบพัน
ม
โดย
พอได้เติมบัตรเติมเงิน
โดย
อืมโดย
เพิ่นก็บ่ได้เอาหยังลวงได้เนาะ มีแต่การหันก็ให้เอื้อยจัดการซื้อซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ
โดย
เป็น
กินข้าวแล้วมื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยัง
มีแกงเห็ดพวกตอนเที่ยงตำบักหุ่ง
เออ
ทำเองบ่มงนะ
ตำเองเลย
<laughs>
แซ่บบ่
ก็แซ่บอยู่
ตัวสีมือเนาะ ทางเอื้อยก็ยังบ่ได้ซีมเลยเท้าละน้อยซีมเลยบ่สีมือ
ชิมแล้ว
เป็นอะไรด้วยซะ
แซ่บอยู่
<laughs> พออันสร้างครอบครัวได้บ่
เออพอได้อยู่เนาะ
<laughs> น้องอีน่าเฮ็ดหยังเป็นแน่เพราะอันที่ว่าอันสมมุติว่า
แกงแกงหน่อไม้ก็เป็นเฮ็ดแบบเฮ็ดจืดก็เป็น
สมมุติว่าเฮ็ดของอาหารไทยแบบแกงกะถอกกะทิแบบนี้เด้ค่ะแกงเป็นบ่
อืม
ก็เป็นก็บ่บ่เป็นปานใด
อืมเฮ็ดพอแบบว่าเทที่เทจวกไว้นี่ซื่อเนาะจักแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้อะ
อืมเราบ่เคยเฮ็ดเนาะ
จั่ว
<laughs> เทจวกใส่เลย ทางเอื้อยเขาเอื้อยก็เฮ็ดบ่เป็นคือกันเอื้อยก็สิเทที่กะทิจวกใส่เลยเนาะ
โดย
ฮู้ว่าสีแดงหรือบ่แดงนะ
เสียงเทกับจั่ว
เป็นตาย้านบ่
เป็นตาย้านบ่
คอยใส่คอยใส่ตัวนี้มันมันฉ่ำเนี่ยมันผมเห็นดำคอยเอาตัวยาว
อืม อืม ทางเสมยก็จักมาแต่ทางไหนเนาะ
ผู้บ่ผู้เวมาเนาะ
เกาจิ้มอยู่ข่อย
ก็มีก็คือว่าทางเดี๋ยวนี้น้องไอ้นากะอันดีใจขึ้นเนาะมีแต่อันมีแต่จะเปิดใจหาคนอื่นใหม่คมล้มเนาะ
โดย
นี่คือเขาใส่
บัดนี้เนาะ
โดย
ชิ้นนี้มันก็ไปแน่นี่
อืม
ถ้ามีคนใหม่กะ
นี
เอื้อยสิแจกเบอ่ร์แจกไลน์กะน้องไอ้นาจะให้แจกอยู่บ่
ให้แจกอยู่
พอใส่พริก
ให้แจกคือเก่าเนาะ
โดย
บางทีเพิ่นกะแบบว่าแชทมาอยากบอกน้องไอ้นาแนวนั้นแนวนี้เพิ่นบางดีนะน้องละ
เอาไม่เอา
โดย
เพิ่นกะอยากช่วยเหลือหรือว่าเพิ่นอยากให้ความแนะนำจังซี่ก็มีหลายคนเนาะ
ไปซื้อใน
โดย
บางคนกะบางดีนำ ก็
แม่น
แจกให้เพิ่นคุยแบบเพิ่นเคยเพิ่นก็บ่ได้คุยแบบผู้ว่าผู้สาวหรอกน้องละ
โดย
เพิ่นก็คุยแบบโอ้ลมมาสิไปไทยจากไหนอะไรให้ความแนะนำปรึกษาว่าง่ายซะเนาะ
แม่น
นั่นแหละกระทั่งน้องไอ้นาก็เคยไปอยู่บ่ไทยนะคือว่าเพิ่นบ่เคยจักเทื่อ
ยังบ่เคย
ถ้าไปไทยได้สิแนวใดเด้บัดนี้มีบ่ญาติพี่น้องอยู่ไทย
ก็มีอ้ายผู้เดียว
ถ้าว่าไปนั้นอ้ายสิหางานให้ได้อยู่บ่
อืม
ก็ยังบ่รู้ยังบ่ได้ติดต่อไปหาเลาเพราะว่ายังบ่มีบัตร
โอ
เออ้ ถ้ามีวัดจังติดต่อเนาะ
โดย
เดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวสิว่าขึ้นหางานไม่ได้สิเสียหน้าเสียตาเนาะ
แม่น
โดย
ให้ไว้วัดสะก่อนจังว่าไปเลย
สมมุติว่าเราบ่ได้ไปเนาะผัดว่าหาไว้ผัดว่าสิบ่ได้ไปสิเสียซื่อ
เมนอยู่
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็สิคล้องอีกวันนี้คำว่าเฮาอันเฮาเว้าแล้วเนาะ
ๆโดยแม่นล่ะ
ทางอ้ายน่ะมีครอบครัวหรือบ่
มีแล้ว
ทางอ้ายก็มีครอบครัวมีแต่บ้าน ทางน้องแอนนานี่ก็ ยังบ่ทันมีจักคนโสดอยู่ในเฮือนน้องแอนนาตอนนี้นะ
โดย
มีจักคนน้องเจ้าสุยังโสดอยู่บ่
น้องก็ยังโสด
น้องมอมอะเนาะ
โดย
เคยเปิดใจอยู่บ่น้องมอม
ก็เพิ่นก็สิเปิดอยู่จักแล้วเพิ่นก็บ่รู้เพิ่นก็เห็นแม่สมหวังก็ถ่ายเพิ่นอยู่
อืม
อืม
คือก็ยังเปิดอยู่คือเก่าเนาะ
โดย
แต่ว่าหากเปิดใจมากก็โลนานแต่ก็ยังบ่ทันได้เห็น สมบังแค่เทื่ออยู่น้องมอมกันเนาะทางน้องแอนนาก็เนาะกะว่าสิสมบังได้ก็เดือนน้อยหนึ่งก็ยังบ่สมบังอีกเนาะโอ้ยรุ่นจนสิเป็นอื่นเนาะน้องแอนนาเนาะ
โดย โดย
มีแต่มีแต่เห็นให้รุ่นเนาะ
โดย
รุ่นจนดุยน้ำดุยโคลนไปบ่แม่นง่ายก็ยังบ่ได้อยู่ยูทูบเบอร์ก็ บุกไปได้มื้อน่ะ ก็เลยยังบ่สมบัง มาไผเนาะสิมาลายต่อไปสิได้อันรุ่นอีกนี่ แต่อายุนี่เท่าไรก็ได้หกสิบเจ็ดสิบก็ได้บ่น้องล่ะ
โดย
เป็นอย่างเจ้าคือบ่เลือกอายุน้องล่ะ
แบบเพิ่นเอาเอาเอาหลายกว่าเราเพิ่นอืมเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วซี้นะ
สมมุติว่าอายุน้อยแต่อายุประมาณนั้น ยี่สิบปีแบบนี้นะ
แบบ
ยี่สิบปีแบบนี้
เพราะว่าเขาแบบเขายังบ่เคยผ่านหยังมาสิแบบเดี๋ยวเอาไปมาสิทะเลาะกันซื่อๆซี้นะ
อืมบ่มักเลยอายุน้อย
โดย
ที่แต่มักรุ่นแบบว่ารุ่นนี้ใหญ่รุ่นเฒ่าๆเนาะ <laughs> สวัสนาก็ตรงๆ เราจะมือ
ไปแข่งหัวตอนนี้
จะจะมือยัง
อย่าหัวเจ้าว่าจะหัวเจ้าว่ายังไง
เอาก็น้องเห็นหน้ามักแต่รุ่นแบบว่าหกสิบเจ็ดสิบห้าหกสิบเนาะน้องเห็นหน้าบ่มักเลยรุ่นนั้นอ้อๆรุ่นชาวสี่ชาวห้าน้องเห็นหน้าบ่มักกันเนาะ
แบบเวลาเอากันมาเดี๋ยวทะเลาะกันซุมื้อจั่งซี้นะ
เดี๋ยวคิดว่าอย่ามาขึ้นแห้งลายนะ พอเคยสัมภาษณ์น้องอย่างว่าเอา
น้องแก้ว
เออบ่มักว่า ขึ้นแห้งลายไปรุ่นแถวนี้นะ
คืออมนะ แซ่บเลย
มันสวัสดี ซื้อไปฝากลูกไป
ทางน้องไอ้น่ากินข้าวแต่ครับตามมาห้องอะไรมื้อนี้นะ
โดย
ตัวเองบ่กินได้ของตัวเองบ่กินได้ซื้อไปฝากลูก
อืม ขอบใจเนาะสาระน้อยอัน
ซื้อไปฝากลูกเจ้าของ
แจกขนมมื้อนี้ อืม
อ่ะเนาะ
ทางน้องไอ้น่าเขาอมเนาะมื้อนี้เนาะ
ขอบใจ <laughs>
<laughs>
เราจะกินข้าวเช้าไอ้นี่กินขนมวะ
อืม
ไปบ่อยากขนม
เอาไอ้น่ากินแต่
สิบ่ายโมงแล้วยังทันกินข้าวเช้าอันนี้เนาะ
ตอนเที่ยงเฮ็ดยังกินคือบ่แกงเฮ็ดปวก
สิเที่ยงโอ้ยบ่
กำลังขู่ยังบ่ได้แกงเจ้า
อืมดอกน้อยน้องเฮ็ดปวกก็น้องล่ะ
โดย
เห็นหุ่งอยู่บ่ไปหา
ก็จักสิบ่เห็นดอกจนจนเหยียบมันไปพุ่นแหละ
<laughs> เข้ามาหู้ป้าเราก็บ่ได้เนาะ
โดย
เฮ็ดปวกนี่ต้องหู้ป้าคำไปหาโลโลเล่คือเอื้อยนี่โอ้ย ยางพานเหยียบไป <laughs> ดอกน้อยแล้วก็เห็นแต่ปลายเนาะ
แม่น
ตาบ่ดีบ่ได้ได้เนาะเห็ดป
มันดำ แม่นอยู่
แม่น
วก
ชาววาสนากระทั่งสัมภาษณ์ทั้งยำขนมไปน้ำเนาะ
มวยว่าได้น้อยมีจะเป็น
มือนี่จากมวนตลกแล้วมันนี่เนาะ มีอย่างที่เลือดนี่แต่เรื่องมันมวนๆมันนี่ มีแต่ว่าเงินซื้อมาเติมเงินโทรหาว้าว
บ่มี
เออได้โทรหาผู้บ่าวเนาะ
งงมี ให้โทรหาว้าวนะน้องเห็นหน้าไม่ได้มาเล่นไปรุ่นนะสาวน้อย
เดี๋ยว เดี๋ยวทางขโมยทาง
อืม
มักรุ่นแบบว่ารุ่นแบบว่ารุ่นใหญ่แบบ
สวัสดิ์เจ้าไห้เนาะ
รุ่นใหญ่บ่
เนาะ รุ่นใหญ่แล้วรุ่นเจ็ด
รุ่นเดียวกันบ่มักบ่
รุ่นเจ็ดสิบลงมา
แบบย้านแบบย้านแบบคือย้านที่ผ่านมาแบบคือมันสิอั่นเป็นทะเลาะกันซี้นะ
เออ อืม
อืมคนเราจะมาหายกันมาทะเลาะแหละ
เคยว่ารุ่นใหญ่ไว้ก่อนเนาะ
เออ น้องละสมมติว่าเจ็ดสิบนี่ได้แค่น้องละ
โดยเพราะเพิ่นการประสบมาเพิ่นเคยผ่านมาแล้วเพิ่นดูแลได้ซี้นะ
เจ็ดสิบเท่าก็พอได้แค่น้องละ เท่าก็พอก็ไม่สน
บ่ชนขอแต่เพิ่นว่าเพิ่นดูแลเราได้ซี้นะ
เออ
น้องก็ไม่ได้ชนอายุแล้ว
อืมอืมอืม
เพราะว่าเพิ่นดูแลเราได้ก็พอ
อืมหายากได้คนแบบว่า หำอายุเจ็ดสิบลงมาไรเนี่ย
อืม
เขาไปทายเปิดใจแต่เก่าบ่เคยมีเนาะ
บ่เคยมี
บ่เคยมีหับเจ็ดสิบนะ
อืม
โอ้หนุ่มเจ็ดสิบยังมีได้แต่เด้อหนุ่มเจ็ดสิบยังมีโอกาส
มีโอกาสอยู่เนาะ
มีโอกาส
บ่ติอายุเพิ่นขอแค่ว่าเพิ่นดูแลได้
โดย
แต่
จักเพิ่นจะเอารู้รู้ได้จ้ะเจ้าว่าจะดูแลเพิ่น
แม่นจังหวะ
น้องลาฉันว่าว่า
เนาะ
มีที่ได้ทานเนาะ ตกลงนี่จะเอาให้น้องลามาดูแลหรือว่าน้องเดน้องลาสิอันให้คนดูแลสมมติว่าน้องคนเจ็ดสิบหรือว่าหกสิบปลายนะน้องลา
โดย
น้องลาคิดอะไรเรื่องนี้
ก็ถ้าเพิ่นบ่หันบ่แรงก็แบบก็บ่ได้คือกันจั่งซี้นะ
หรือว่าต่างคนต่างดูแลกันเนาะ
ต่างคนต่างดูแลกันกิน
หักแท้เลยเหรอ
หมายถึงเข้าหามาพอเอาแห้งโพดกันแล้วเนาะ
เหมือนเจ้า คอยเหมือนเจ้าเนาะเหมือนเด้ โอ้ยบอกลายแห่งอยากหัวมัน
จะมาเถอะนาก็หัว หัวนอกเนาะอยู่เท่าหาพอเอา มันแห้งนี่ อายุเจ็ดสิบจะบ่มีแห้งแล้วน้องหลานเนาะ
โอ้ย
โดย
นอนน่ะด้าเนาะ
โดย
โอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็มาแบบใช้คำเลยก็จักมันยังแน่ ข่อยก็บ่ฮู้ว่าสาวะเราไปถือของหยังมาเนาะเออก็มีแต่อยากหัวแล้วก็เว้าแล้วก็หัวเว้าแนวนี้นะ
แสดงว่าไปหาให้ปวกบ่ได้เนาะก็ได้แบบว่าอืม ก็ได้แบบจะคิดอย่างวันนี้เออเด้อไปเด้อวันนี้เนาะ
อืม
อืม
ก็
มันนี่ก็มาสามคนมันนี่เนาะ
แม่น
ถ้าน้องอันน่าจะไม่ได้ออกไปดำหน้าบ่
บ่ได้ออกไปแล้วกาเบิดแล้วกาก็บ่มีแล้ว
มีสีดำต่ออยู่บ่น้องล่ะ
ตอนพี่กาก็ดำต่อ
มีน้ำอยู่บ่
บ่มีน้ำก็ดูดน้ำหนองเอาน้ำหนองไกลอยู่
อืม
หลุดน้ำใจ
โดย
เดี๋ยวแม่ก็น้ำดื่มบ่
โดย
อืม
เป็นประจำนำดูไหมเนาะ
ประจำ
โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะสร้างเฮากะ
ให้น้องไอ้หน้าพักผ่อนกันนะเสียเอาเงินไปให้น้องไอ้หน้าจักสิบพันกันนะไว้ซื้ออันพัดเติมเงินโทรหาผู้บ่าวกัน
แม่น เราอยากไปกินเพอแล้วเปล่านะเราสิว่ากันให้กันนะพูดได้สิบพันแล้วว่าก็ไปกินเพอ
เอาลอยๆเนาะ
อยู่เผยเผยหนึ่งเนาะ
แม่นสองถ้วยถ้วยหนึ่ง
อืมเอาน้ำปั่น
ของปันจอกหนึ่งเนาะ โอเค อ่าทางนั้นก็สิว่าเราจะห่างเนาะจะได้ขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องอ่า
<laughs> โอเคเนาะ
เอฟ ซี กันเบิดทุกคนอยู่ในนี้ได้เนาะ
ขอ
โดย
ขอให้สมบังกับอายุวันเจ็ดสิบเลยน้องล่ะ
โดยโดย
โอ้ ยเนาะโดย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 
โดย โอเคสบายด
โดยอ่ะสบายดี
สบายดี
โดยก็เลยโอ้ได้ร่วมกับทางน้องแอนนาแต่สาวาสกับโหโหคำคำเหมือนเนาะตลกในเนาะมื้อนี้เนาะสาวาสก็เว้าหยอกว่าทั้งลิ้นทั้งหัวทั้งน้องท่านแหละพ่อพี่น้องเนาะ อายุเศร้าหาหรือว่าสามสิบบ่เอาเด้อขึ้นมาเนาะมักอายุยุ่นเจ็ดสิบขึ้นมาเนาะสาวาสก็เลยขึ้นจากคำคำพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่า น้องเพิ่นจะมักอายุได้กลัวไปซั่นว่าเนาะอายุได้กลัวก็ถ้าบ่แข็งแห้งก็บ่ไหวได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องแข็งแห้งจังสิว่านั่น เอามานี่น้องว่าอยากให้ดูแลขึ้นบ่ฮู้ว่าไผสิดูแลกันเนาะ ก็ต้องเบิ่งอีกเรื่องหนึงว่าอายุซ้ำนี่ขึ้นแข็งแห้งบ่หรือว่าจังใดเนาะ เป็นจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องแอนนาเนาะ เฉพาะนมสแวง สองแสนบาทกับ ทองสองบาท เฉพาะนมอื่นถ้าลมถึกใจสองหมื่นบาทก็เอาเห็นว่าเนาะ จีบๆเด้นมๆไปจองเขาเลยเนาะทางน้องเพิ่นก็โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เนาะ โอ้ยเป็นอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องแอนนาสู้ๆต่อไปน้ำกันเนาะเป็นอย่างไรสาวาสนากะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวาสนาหลายๆเด้อเนาะ กะ สาวาสกะเว้าเด่นเบ้าหัวทางน้องขึ้นน้ำเนาะก็จะถือ เครียดกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวาสเว้าเด่นเบ้าหัวแหละขอโทษขออภัยน้ำถ้าเว้าผิดพลาดกะนั่นแหละสาวาสก็เลยสิขอตัวล่ำลากลับบ้านสักก้อนมื้อนี้เนาะปล่อยให้ทางน้องแอนนาขึ้นได้ไปกินเพอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะ จะได้จบคลิปไปสำนี้จะได้กล่าวคำว่า สบายดีและสวัสดีเด้อ